สวัสดีครับ Tractor Backhoe จะพามาดูหัวคีบ ดอกบัวนะครับสำหรับใส่รถเครน รถ Backhoe นะเย็บพับเก็บอะไรพวกนี้ได้นะครับ เป็นดอกบัว5แฉกนะครับ ตัวนี้กางออกก็น่าจะเมตรกว่านะประมาณ1.50 เมตรได้นะครับ เป็น5แฉกขนาดใหญ่นะครับใส่รถแมคโคร PC 120 200 ได้เลย ตัวนี้ หัวใหญ่ นะครับเป็นแบบตรงเตงนะครับ แบบตรงเตง นี่หมุนไม่ได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe ครับ 0816221299 0816221299 นะครับ แกนกระบอกไฮดรอลิกไม่เป็นรอยนะฮะ ยังสวยๆเดิมๆเลยพยายามรีวิวให้ดูทุกจุดนะครับ นี่นะ ไม่มีรอยฉีกขาดด้วยสวย มาดูแกนกระบอกไฮดรอลิกทุกตัวนะ5ตัว ไม่มีรอย อันนี้ก็ไม่เป็นรอยนะครับนี่เลอะ ธรรมดานะครับ สวยครับ มี สาย นี่ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์มีเกี่ยวข้อต่อมีหัก นะ ท่านใดที่กำลังมองหาหัวคีบแบบดอกบัวนะครับ โทรเข้าไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe สาขาปากท่อราชบุรีนะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอย่างอื่นอีกหลากหลายนะครับสั่งจองกันได้นะครับเครนเฮียบอะไรพวกนี้สลิงอะไรพวกนี้นะ รถขุดรถ Backhoe รถดัมเปอร์รถ เครนกระเช้ามีหลากหลายให้เลือกนะครับ เป็นของเก่าญี่ปุ่นนะครับ ข้างมี ที่เกี่ยวรูด้วย สำหรับใส่โซ่ใส่สลิงได้ โอเคนะครับ
เมื่อวานเห็นเหนียวแม็กจะพูดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนหันไปทีกลับแล้วเลยแล้วหันมาข้ามผมว่ากลับบ้านแล้วเลยตัวก็เองก็กลับก่อนผมอีกผมยังทำรถเกียร์อยู่เลย
โอเคนะครับ